การกล่าวโทษไม่เคยช่วยสิ่งใด มีข้อเขียนของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ ท่านพูดถึงเมื่อคนเราปลูกผักกาดหอม พอผักกาดหอมไม่งาม คนทั้งหลายจะไม่โทษหรอกว่าเอ๊ะทำไมผักกาดหอมไม่งาม แต่เขาจะคิดว่าเหตุใดหนอจะทำให้ผักกาดหอมนั้นงามขึ้น เช่น ถ้าปุ๋ยมันน้อยไปก็เติมปุ๋ย ถ้าน้ำมันน้อยไปก็รดน้ำเพิ่ม ถ้าแดดมันแรงไปจนทำให้ใบไหม้ก็หาอะไรมาพรางแสง เราจะพยายามทำวิธีการต่างๆเพื่อให้ผักกาดหอมนั้นงาม เพราะเรารู้ว่ามันมีวิธีการอยู่ แต่แปลกเมื่อคนเราอยู่ร่วมกันในสังคมหรือในครอบครัว มีเพื่อนฝูงมีคนรู้จัก เรามักจะคาดหวังคนให้เป็นอย่างที่เราต้องการ ถึงเวลาเมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เราจะกล่าวตำหนิพูดจาว่ากล่าวเขาด้วยความขัดเคืองด้วยความโกรธ เราไม่คิดว่าทำไมหนอเขาถึงเป็นเช่นนั้น แล้วเมื่อคนเราขัดเคืองกันพูดจากันด้วยความโกรธความโมโห สิ่งที่ตอบสนองต่อมาก็คือคนก็จะสวนกลับด้วยคำพูดที่ไม่ดี มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวตอบกลับ ไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้น การสื่อสารจะแย่ลงแย่ลง ไม่ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ยิ่งต่อว่ามากก็ยิ่งเถียงมาก โต้ตอบแรงขึ้นแรงขึ้น นี่ก็เป็นธรรมชาติของคนที่ปฏิบัติต่อกันไม่ถูก จึงบอกว่าถ้าคนเราเข้าใจเรื่องของเหตุปัจจัยว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น ก็คิดดูว่าเหตุปัจจัยใดจะช่วยทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในทางที่ดี เช่นการปลูกผักกาดหอมเป็นต้น ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในการอยู่ร่วมกันได้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ไป แสดงธรรมที่กรุงปารีส ท่านก็แสดงธรรมเรื่องของการไม่กล่าวโทษผักกาดหอม ก็บรรยายธรรมให้คนในงานได้ฟัง ในช่วงสุดท้ายของการปฏิบัติท่านก็พาเดินจงกรม ช่วงเดินจงกรมเองท่านก็เดินไปถึงมุมห้อง ท่านก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงอายุน้อยๆประมาณแปดขวบ ก็พูดกับคุณแม่ คุณแม่ขาอย่าลืม รดน้ำหนูนะ หนูเป็นผักกาดหอม หลวงปู่ฟังเสียงเด็กน้อยคนนี้ก็รู้สึกปลื้มใจ โอ้เด็กน้อยอายุแปดขวบเข้าใจประเด็นสื่อสารที่ท่านต้องการสื่อได้อย่างดีเลย ต่อมาก็ได้ยินเสียงคุณแม่ตอบ ตอบน่าสนใจเช่นเดียวกันแม่บอกว่าไม่ลืมหรอกจ้ะ แต่หนูก็อย่าลืมรดน้ำแม่นะ แม่ก็เป็นผักกาดหอม ท่านได้ฟังได้เห็นเรื่องราวนี้ท่านก็รู้สึกปลื้มใจ เห็นคุณแม่ก็มีท่าทีต่อลูกด้วยความดี เข้าใจประเด็นที่ท่านสื่อสารทั้งแม่ทั้งลูก ก็เห็นว่าภาพนี้เสียงสิ่งที่ได้ยินได้เห็นนี้ก็เป็นสิ่งที่น่า ชื่นชมก็คิดว่าในมุมหนึ่งถ้าเราฟังเรื่องก็คิดว่า คุณแม่กับลูกสาวคนนี้ก็น่าจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขต่างคนต่างคิดเกื้อกูลกันหวังดีต่อกันอยากจะให้อีกคนมีความสุขแล้วก็เข้าใจประเด็นที่หลวงปู่สื่อสารทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้าอยากให้อะไรดีก็พึงทำต่อกันด้วยดีด้วยความปรารถนาดีความดีระหว่างกันก็จะเกิดขึ้นเกิดความเกื้อกูลเกิดความสุขร่วมกัน การกล่าวโทษจึงไม่เคยช่วยสิ่งใด